นิดนึง ควงกันไปเที่ยวจับมือกันสู่สวีทหวาน
ที่ไหนครับ
โอ้ที่ไหนไม่รู้เราไม่เห็น
ยังไม่เห็นภาพขอเห็นก่อนครับ ขอเห็นก่อนแล้วกันครับ
แหมต้องมีขอเห็นด้วย
ไม่ต้องขอเห็น
ครับขอเห็นก่อน <laughs> ขอเห็นก่อน
ความสัมพันธ์ตอนนี้คือพัฒนาขึ้นตามลำดับ
ครับก็เรื่อยๆครับ ก็ไม่ได้ ก็ยังเหมือนเดิมครับ
เห็นไม่ได้ทำให้ดูได้
ยังเหมือนเดิมครับ
เออก็ปกติก็ไปเที่ยวกันเป็นปกติแหละ
ก็ไปเที่ยวครับ ปกติครับ
สวีทหวาน
ก็แล้วแต่จะคิดแล้วกันครับ แล้วแต่จะคิด แต่ก็ปกติครับ
เรียกว่าคุยกันมากี่ปีแล้วคะ
ตัวเอง
อันนี้ก็ ประมาณเกือบเกือบ2 ปีครับ
อืมแป๊บๆเนาะ
ใช่เหมือนแป๊บๆครับ
เห็นว่าจะมีงานคู่ออกมาให้เห็น
จับมือกันเที่ยวปกติ
ครับผมมีงานคู่ออกมาครับ
ที่ฝรั่งเศส
จะไปถ่ายแบบ
ใช่ครับ จะไปถ่ายแบบ
ทำไมถึงจะไปถ่ายแบบคู่กันยังไง
ก็อยากไปเที่ยว
ไปถ่ายไกลด้วย
<laughs> คือไม่ได้อะไรหรอกอยากไปเที่ยวใช่ครับ
ตอนแรกเขาติดต่อมานี่ตัดสินใจรับเลยไหมคะ
ใช่ครับ ผมไม่ได้ปรึกษาเต้ยเลยครับ ผมรับเลยครับ <laughs> ผมรับให้เขาเลยครับ
อ่ะ เอาแล้วเต้ยอ่ะ แล้วเต้ยอะ
<laughs> เขาก็เอาเหรอพอเดี๋ยวไปถ่ายแบบฝรั่งเศสนะเขาก็เออโอเคโอเคก็ดีใครๆก็อยากไปเที่ยวฝรั่งเศส
อืม
ก็ไม่พี่ใหญ่อามาถ่ายด้วยครับ
ยิ่งมีเวลาได้ไปเที่ยวด้วยกันด้วยก็เลยรีบเลย
ก็ไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันครับ จริงๆก็ไปทำงานแต่ว่าก็ไปกันเป็นกลุ่มไม่ได้ไปกันสองคนอะไรอย่างนั้นหรอกครับ
คอนเซปต์หวานขนาดไหนคะคู่รัก
เออจริงๆมันเป็นคอนเซปต์แบบเหมือนท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ครับคือเราก็ต้องดูคอนเซปต์ถ้าเกิดเป็นแบบ หวานมากหรือต้องการที่จะขายแบบตรงนี้เราก็แบบคงต้องคิดอีกอะครับแต่นี้มันเหมือนไปโปรโมท การท่องเที่ยวของบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็พอดูคอนเซปต์เขาก็โอเคครับ
ไปกี่วันคะ
จริงๆไม่แน่ใจครับประมาณ3-4 วันครับ
เมื่อไหร่
เป็นครั้งแรกไหมที่เราจะได้ไปทริปต่าง
สิ้นเดือนนี้ครับ
ทำงานคู่
ประเทศด้วยกัน
ก็ครั้งแรกครับ
เตรียมตัวยังไงไหมเตรียมเซอร์ไพรส์
ไม่มีหรอกครับเราก็ต้องไปกันแบบอย่างเหมาะสมคือผมก็มีคนของผมไปเขาก็มีคนดูแลของเขาไปก็เหมือน เหมือนนักแสดงสองคนไปทำงานด้วยกันแหละครับแล้วมันไม่ได้ไปเป็นแบบคู่รักอะไรขนาดนั้นครับคือเราไม่ได้เอาตรงนี้มาเท่าไหร่แล้วคือเขาก็ต้องดูแลตัวเองได้ผมก็ดูแลตัวเองได้มันคงไม่ต้องมานั่งแบบ <laughs> take care กันแบบ24 ชั่วโมงอะไรขนาดนั้นหรอกครับ
เห็นว่าตอนแรกจะไม่รับงานคู่แล้วก็
ครับคือมัน คือที่บอกคือไม่ใช่ว่าจะไม่รับงานคู่แต่คือ ไม่อยากรับในอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเรายัง คือถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันติดนิดนึงอะเราก็จะไม่รับไว้ก่อนนะครับคือถ้าเกิดเรารู้สึกว่า สิ่งที่ภาพที่จะออกไปมันคือการขาย ความรักตรงเนี้ยมากมากเป็นพิเศษเราก็จะ ยังก่อนดีกว่าผมว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะรับงานอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดเป็นแบบท่องเที่ยวแบบไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคครับเราก็ happy กันดีครับ
ฝรั่งเศสมาปุ๊บก็รับเลย
ก็อะไรนะครับ
happy เลยรับเลยอยากไปอยู่แล้วด้วย
ก็ใช่มันดูแบบคือมันก็มีถ่ายแบบมาติดต่อกันแต่ว่าด้วยคิวด้วยแหละครับเพราะว่าอย่างถ้าเกิดไปฝรั่งเศสเขาก็จะจองล่วงหน้าแบบนานๆอยู่แล้วครับมันก็ถึงมันถึงแบบไปได้แต่มันมีบางอันที่แบบเกือบจะได้รับแต่ว่าเหมือนคิวมันไม่ได้ครับเต้ยเขางานเยอะมากครับ
นี่ถึงกับรับแทนเลยอ่ะ
ใช่ครับอะไรประมาณนั้นนะครับ
ทำไมใจร้อนขนาดนั้น
<laughs> ไม่คือไม่ถึงคือผมก็รู้ว่าเขาคงอยากที่จะไปเที่ยวด้วยแหละเขาก็เป็นคนชอบไปเที่ยวเมืองนอกก็เหมือนผมชอบไปเที่ยวเมืองนอก แล้วมันก็เป็นแบบช่วงใกล้ปิดกล้องละครมันก็อยากไปพักผ่อนบ้างครับเพราะละครเรื่องนี้
หนัก
ก็สิ้นเดือนนี้ผมก็น่าจะใกล้ปิดแล้วครับ
แสดงว่าเราแชร์ความคิดกันสามารถแทนทดแทนกันช่วยกันได้ช่วยคิด
ก็อย่างนั้นก็ได้ครับพี่แป๊ะ <laughs> แล้วแต่พี่แป๊ะ
แสดงว่าเราพัฒนากันไปไกลแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็แล้วแต่จะคิดครับ ก็มันก็เป็นปกติครับผมว่ามันเป็นเรื่องปกติมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ต่างจากคู่อื่นเลยอะจริงๆแล้วเพียงแต่ว่ามันอยู่ต่อหน้าสื่อแต่หมายถึงความสัมพันธ์มันก็ปกติครับไม่ได้เจอกันบ้างเจอกันบ้างคุยกันบ้างไม่ได้คุยกันบ้างแต่ว่ามันอยู่ที่ความไว้ใจที่ของกันน่าจะเป็นจุดที่ทำให้มันยังอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ครับ
ไปเมืองโรแมนติกขนาดนี้แล้วจะมีทำอะไรพิเศษพิเศษให้เต้ยบ้างไหมคะ
คงไม่ครับคงได้แต่ทำงานครับ ก็ไม่คงไม่โรแมนติกเพราะไปกับทีมงานด้วยครับผมก็จะคงต้องเขินๆอายๆเขาด้วยครับ
แต่ช่วงนี้ก็คือหวานใช่ไหมหวาน
รับงานคู่
ก็
กัน
ไม่ได้หวานเป็นพิเศษครับก็เหมือนเดิมเหมือนเดิม
แล้วนอกจากทริปทำงานมีทริปจะไปแบบมาไปเที่ยวด้วยกันหลังจากเขาเสร็จหนังเราเสร็จละครไหมคะ
คงยังไม่มี plan จะทำอย่างนั้นมีอีกทริปหนึ่งผมไปดูบอลกับพี่เกตที่อังกฤษนะครับแต่เขาไม่ได้ไปครับ <laughs> ครับไม่เขาคงไม่อยากไปดูบอลครับ
รับงานคู่นี้แล้วเรทค่าตัวจะเพิ่มขึ้นไหมคะ
ไม่เพิ่มเลยครับ ไม่คือต่างคนต่างรับเราก็ปัดไปให้ผู้จัดการเขา ผู้จัดการเราก็คุยครับไม่ได้เป็นแบบ แพ็คคู่อะไรที่เขาเรียกกันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ
เหมือนเราแบบว่าไม่ค่อยอยากเอาความรักเรามาเป็นการค้าธุรกิจใช่ไหมที่เราแบบระวังมากในการเลือก
ครับผมคือมันไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียวแต่ผมคิดว่าโดยวัยมันยังไม่ใช่คือถ้าเกิดแบบเป็นคู่ที่เขาใกล้แต่งงานกันแล้วแบบเขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำมาหากินด้วยกันเพื่อครอบครัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ make sense อ่ะเหมือนพี่เบนซ์พี่มิกอย่างเงี้ยมัน make sense แต่ของเรา มันเราอยากที่จะแบบ ยังเก็บสิ่งดีๆไว้กับคนกับแค่เราสองคนไม่ได้จำเป็นที่เราจะต้องแบบเอาตรงนี้ไปขายเพราะผมเชื่อว่าโดยที่ ไม่มีเขาไม่มีเราเขาก็งานเยอะของเขาอยู่แล้วครับและผมก็มีบ้างครับงานก็มีเรื่อยๆไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเอาตรงนี้มาแบบเรียกกระแสหรือเรียกเรตติ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอย้อนถามเรื่องภาพปาปารัสซี่นิดนึงที่แบบจับมือกันอะไรเงี้ยเขินนะคะแบบว่า
ยังไม่เห็นครับ
ปกติเราเดินไปห้างไปเที่ยวก็
<laughs> ยังไม่เห็นครับ มันก็คงเป็นภาพที่ปกติครับก็
ต้องจับ
80% ก็จับมือกันครับ
ไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมกับการที่แบบ
80%
ครับไม่ตอนกินข้าวจะไม่จับมือกันครับ <laughs> ครับผม
คือจับมือกันตลอด
ครับ ก็ปกติครับเราก็ไม่ได้คือเรื่องของพาปารัสซี่ถ้าเกิดเราออกไปสักขนาดนั้น เราก็ต้องเตรียมใจไว้แล้วว่าถ้าเกิดเขาจะถ่ายเราเราก็ต้องโอเคระดับหนึ่งอ่ะเพราะเราเลือกเองที่จะออกไปในที่อย่างนั้นอ่ะ ก็เพราะฉะนั้นก็ถ่ายได้ครับไม่ว่ากันครับเพราะเราไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดหรือไม่เหมาะสมอยู่แล้วครับ